Informa Market ผนึกพันธมิตร จัดงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2024 ผลักดันผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่เวทีโลก Informa Market ประเทศไทย จับมือพันธมิตร กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม กลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมกลุ่มการค้าอัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่า สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าอัญมณีและเครื่องประดับอาเซียน สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน สมาคมผู้ส่งออกเครื่องประดับเงินไทย และสมาคมช่างทองไทย ร่วมกันจัดงาน Jewellery and Gem ASEAN Bangkok 2024 ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-4 พฤษภาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยงานนี้เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญของผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับ คาดปีนี้จะมีผู้ซื้อคุณภาพไม่ต่ำกว่า 10,000 ราย จากกว่า 50 ประเทศทั่วโลก รวมผลักดันผู้ประกอบการกลุ่มอัญมณีเครื่องประดับไทยฟื้นกลับสู่เวทีโลก
วันนี้เป็นงานแถลงข่าวนะครับที่เตรียมความพร้อมขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการเข้า ร่วมงาน JGAP นะครับซึ่งงานมีวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 พฤษภานะครับโดยภาพของงานนะครับปีนี้เนี่ยถือว่า ในส่วนของการเตรียมงานนะครับก็เป็นการเตรียมงานที่พร้อมกว่าปีที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจำนวนของ ผู้เข้าร่วมงานนะครับซึ่งมีสัดส่วนเนี่ยเพิ่มเติมจากปี ที่ผ่านมาถึง 30% นะครับการจัดกิจกรรมการเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ส่วนของนักดีไซน์นะครับส่วนของการ showcase ต่างๆของสมาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Silver ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เราทำเรื่องของ Gem Museum หรือต่างๆการแข่งขันต่างๆเกิดในงานเรียกว่าความพร้อมเนี่ยพร้อมดีอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของตัวกลุ่มที่จะเป็นผู้ชมเป็น Visitor Buyers นะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับในสัดส่วนของกลุ่มที่ลงทะเบียนนะถือว่ามากกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันถึง 40% นะครับแล้วก็ที่น่ายินดีคือเป็นต่างชาตินะครับถึงจำนวนอยู่ที่ 60% ของการลงทะเบียนนะครับผลตอบรับของ buyers นะครับที่เราเชิญเข้ามาในที่เราเรียกว่า hosted buyer นะครับจากกลุ่มประเทศในอาเซียนนะครับจากกลุ่มประเทศใน China นะครับกลุ่มประเทศอินเดียและกลุ่มประเทศในเรื่องของ UAE นะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยตอบรับกันเข้ามาอย่างคับคั่งนะครับเชื่อว่างานปีนี้เนี่ย น่าจะเป็นงานที่จะกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมของอัญมณีและเครื่องประดับนะครับได้อย่างดียิ่งอย่างสูงนะครับ
ในส่วนของไฮไลท์ล่ะคะสำหรับปีนี้มันจะมีอะไรที่พิเศษนอกเหนือจากการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจับคู่ธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ไฮไลท์อย่างแรกนะครับแน่นอนก็คือเรื่องของ กลุ่มสินค้าที่เข้ามาในงานนะครับอย่างที่ผมเมื่อกี้คือโดยสัดส่วนของผู้เข้าร่วมงานนะครับจะเป็นจากผู้ประกอบการไทยเนี่ยอยู่ที่ 70% จากต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เข้ามาร่วมงานเราจะเห็น product จะเห็นดีไซน์ใหม่ๆนะครับซึ่งเราคิดว่าจะตอบรับเทรนด์ของผู้ซื้อที่จะ ทำให้ผู้ซื้อจากต่างประเทศเข้ามาในงานนะครับส่วนเรื่องอื่นก็อย่างที่เรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสัมมนาเรื่องของ กิจกรรมพิเศษที่มีในงานนะครับส่วนของพิเศษต่างๆเรียกว่าปีนี้จัดมาเตรียมมีความพร้อมที่ดีอย่างยิ่งครับ
ในส่วนของทาวจะมีส่วนร่วมกับการจัดงานครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องขอบคุณทาง Informa ก่อนนะครับที่ ให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยมาเข้าร่วมในการสนับสนุนของ ในงานแฟร์นี้ ผมถือว่า งานแฟร์นี้เป็นอีกเวทีหนึ่งสำหรับอุตสาหกรรมที่จะผลักดันยอดการส่งออกให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ส่วน Informa เองเนี่ยก็จะเป็นคือเรียกว่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับระดับโลกที่มี คุม major งานแฟร์หลักๆของจิวเวลรี่อยู่ และแกก็จะทราบเรื่องของการปฏิบัติการทำงานของอุตสาหกรรมดีว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ประสบการณ์ที่อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ของในปีนี้ ในครั้งนี้คือครั้งที่ 3 ของงาน Informa Thailand ที่เป็นคนจัดงาน JGAP นะครับผมคิดว่าผลตอบรับน่าจะดี แล้วก็ timing เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วย เพราะว่า น่าจะมีนักท่องเที่ยวหลังจากที่งานสงกรานต์แล้ว มาต่อเรื่องของ JGAP นะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันในอุตสาหกรรม และสิ่งอื่นที่อยากจะฝากขอบคุณทางสสวนะครับที่สนับสนุนโครงการนี้กับทางกลุ่มอุตสาหกรรมให้ เป็นรายได้เกิดขึ้นนะครับคือรายได้กลับมาสู่ผู้ประกอบการเข้าร่วมสนับสนุนนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทางสสวเนี่ยมีการสนับสนุนทาง Informa หรือสนับสนุนอุตสาหกรรมเราต่อไป นะครับ
ค่ะในส่วนของทางนี้บ้างค่ะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้เข้าร่วมกับ
คำถาม
Informa ในครั้งนี้และคาดหวังจะเห็นอะไรเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจอัญมณียังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีนะฮะกับทางบริษัท Informa ที่จัดงาน JGAP นะอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ด้วยโครงสร้างของสมาคมอาเซียน Gems and Jewelry Trade Association หรือ AJA เนี่ยนะฮะเราก็มีเครือข่ายมีสมาชิกแล้วก็พันธมิตรที่เป็นสมาคมการค้าอัญมณีเครื่องประดับในอาเซียนแล้วก็บวกนอกอาเซียนอีก10ประเทศซึ่งพันธมิตรที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งมากก็คือประเทศจีนนะฮะ ซึ่งประเทศจีนเองตอนนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่ม buyer ที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นทาง AJA เองเนี่ยเราก็จะนำนะครับ visitor แล้วก็ buyer จากประเทศจีนแล้วก็ประเทศอื่นในอาเซียนอย่างประเทศอินเดียด้วยเหมือนกันเข้ามาที่งาน JGAP เนี่ยนะครับซึ่งทุกคนก็คาดหวังฮะคาดหวังว่าเขาจะมีโอกาสได้ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการโอเคละซื้อขายนะฮะตัววัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องประดับด้วยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่างานของ JGAP เนี่ยมันเป็นงานที่ต้องถือว่าในเชิงกลยุทธ์เนี่ยดีมากนะครับเป็นงานกลางปีที่ผมคิดว่าหลายคนเองก็อยากจะมาประเทศไทยนะฮะแล้วก็แน่นอนความคาดหวัง จากงานเนี่ยทุกคนมั่นใจเพราะว่า Organizer เองซึ่งเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์สูงนะเป็นมืออาชีพอย่าง Informa นี่ก็คิดว่าเขาจะตอบโจทย์ได้ครบถ้วนนะฮะ สมาคมเองก็ได้ PR เรื่องงาน JGAP ไปให้กับเครือข่ายแล้วก็สมาชิกในต่างประเทศนะฮะซึ่งก็เราก็มั่นใจว่าจะมี Visitor แล้วก็ Buyer ในกลุ่มเราเข้ามาชมงานค่อนข้างจะมากเลยครับครับ ขอบคุณครับ
อยากให้ฝากงานสักนิดนึงค่ะหรือว่าสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจยังจะสามารถเข้ามา
เชิญชวนร่วมงาน
ร่วมงานได้อีกไหมหรือยังไงเนี่ยค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับนะครับก็เราถือว่างาน JGAP งานนี้นะครับเป็นงานระดับอาเซียนนะครับแล้วก็ เราจะดึงผู้ประกอบการนะครับที่ เกี่ยวข้องนะครับผู้ซื้อนะครับจากหลากหลายประเทศในอาเซียน แล้วก็หลากหลายประเทศที่สำคัญเข้ามาในงานนะครับก็อยากให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมนี้นะครับ เข้ามานะครับเข้ามาชมในงานนะครับมามองถึงโอกาสต่างๆในการดำเนินธุรกิจนะครับมา sourcing ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีครบในงานนะครับทั้งในประเทศไทยและทางด้านต่างประเทศมากกว่า 13 ประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นผู้เข้าร่วมงานที่มาในงานและเอาวันที่ เกิดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 4 พฤษภาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ